จากสถานการณ์ภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง และสร้างผลกระทบในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ รัฐบาลได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนดังกล่าว จึงได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทย และเหล่าทัพดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์ภัยแล้งโดยเร่งด่วนพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นหน่วยงานหลักในการให้ความช่วยเหลือประชาชน เพื่อลดผลกระทบเมื่อเกิดภัย และสั่งการให้เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้งของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีพลเอกธีรยุทธ จินหิรัญ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ในวันที่ 2 เมษายน 2567 ณ ลานอเนกประสงค์หน้ากองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดอุดรธานีสำหรับพิธีเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งของกองบัญชาการกองทัพไทย เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในเรื่องการบรรเทาสาธารณภัย และการให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยมีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นหน่วยหลักในการบูรณาการ วางแผน และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทุกเหล่าทัพ และทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการให้ความช่วยเหลือประชาชน เพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ได้จัดให้มีการปล่อยขบวนยานพาหนะบรรทุกน้ำพร้อมกันในวันนี้ คือวันที่ 2 เมษายน 2567 โดยมีสำนักงานพัฒนาภาค 1 สำนักงานพัฒนาภาค 2 สำนักงานพัฒนาภาค 3 และสำนักงานพัฒนาภาค 5 เป็นหน่วยในการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชน ไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภค และแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในห้วงฤดูแล้งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมทางด้านศักยภาพของทรัพยากร กำลังพล เครื่องมือ และยุทโธปกรณ์ เพื่อให้ความดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมกับส่วนราชการท้องถิ่น เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำสำรองไว้ใช้อย่างเพียงพอ ในช่วงที่ประเทศไทยเผชิญกับสภาวะภัยแล้ง โดยจะติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะดำเนินการไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาส